เช้ามืดมีวัน แกตกต้นตาลตาย เพราะว่าแกไปรับจ้างขึ้นตาล ต้นก็ไม่สูงก็ไปดูนะ ไอเราเป็นเด็กก็ถามว่า แม่ต้นนี้ใช่ไหมที่ป้าเชื่อมตกตายอ่ะ ยายก็ไม่ยอมบอก เราก็วิ่งไปที่โคนต้นที่แกตกอ่ะ พอลุยเสร็จก็แหงนเรียกแกว่าป้าเชื่อมป้าเชื่อมตกต้นนี้เหรอ ตั้งแต่วันนั้นน่ะ กลับมาป่วย เจ็ดเดือน เดินไม่ได้เลยนะ
ค่ะ
นั่นแหละ แต่เขาไปให้หมอดูแถวนี้ที่เขาเก่งอ่ะเขาบอกว่าผีตายโหงอ่ะจะคลุม แต่เอาเด็กคนนี้ไปไม่ได้ เด็กคนนี้ใจแข็ง
ค่ะ
ก็ก็เจ็บอยู่งั้นจนกระทั่ง อุ้ย แขนเหลือนี้ผมนี่ร่วงหมดแล้วนะ ไม่มีแรงเดินอ่ะ
ค่ะ
แต่เวลาพาไปโรงพยาบาลอ่ะ เดินสบายไม่ป่วย ให้พ้นวัดแดงไปนะ พอข้ามฝั่งไปอ่ะ ไม่ป่วยเลย ไปหาหมอหมอบอกไม่มีโรคอะไรเลย
ต้องนั่งเรือสมัยก่อน
แต่กลับมาน่ะ จะหนักทั้งตัว แล้วเดินไม่ได้ จนกระทั่งมีดึกอยู่คืนนึงมั้งในฝันนะ เหมือนฝันครึ่งฝันไม่ฝันน่ะ แกมาลาก แกบอกว่า แกเรียกแม่น่ะ ว่าโดม ข้าจะเอาอินดาไปนะ ในฝันว่าแม่ก็เฉยๆแค่ทำนองให้อ่ะ แกมาถึงก็หยิบสองขาลากเลย นั่นแหละแกลากลากลากเราก็เกาะดินเอาไว้นะ ไม่ไปไม่ไป เขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ฟังเรานะ แกนุ่งโจงกระเบนใส่เสื้อคอกระเช้าอ่ะ
ค่ะ
ในฝันก็บอกไม่ไป ไม่ไปพูดกับแกดีๆนะ แกก็ไม่ปล่อย ใช้คำพูดไม่ดีกับแก กูไม่ไปนะ พูดคำนี้แกปล่อยขาเลยนะ
อืม
แล้วต้องเอาวันนั้นฟื้นอยู่มาทั้งทุกวันเนี้ย แกดุมากเลยนะ ตอนตายใหม่ๆอ่ะ วิ่งรอบคะนาทุกคืนเลยนะ หัวค่ำเนี่ย แถวนี้กลัวกันหมด
อ๋อทุกคนกลัวเห็นใช่ไหม
เห็นหมานี่วิ่งตามหอนเป็นแถวแถวแถวดุมากเลยอ่ะ
ค่ะ
แล้วไปหลอกแขกหลอกอะไร
เขาทำพิธีสะกดวิญญาณ
ใช่ เขาก็เอาว่าถ่วงน้องถ่วงน้ำไม่รู้จริงไหมนะ พวกอิสลามไปหลอกเขาอะ
วันที่แกเสียชีวิตแล้วแม่ไปตะโกนเรียกเขา พอแม่ไปตะโกนเรียกเขาอะแล้วเขาอะเหมือนโกรธว่าแม่เหมือนไปท้าทายเขา
เอา
อืม
แล้วบวกกับเขาอะเข้าใจผิดว่าเนี่ยทางบ้านแม่เนี่ยเป็นคนไปสั่งหมอผีให้มาสะกดวิญญาณแล้วจับเขาถ่วงน้ำจริงๆ